ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพวกเราทั้ง 20 คนคือตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าอันนี้เป็นโชว์ที่พวกเราเนี่ยซ้อมมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าแต่ละโชว์คือเรียกได้ว่าใหม่เกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมีส่วนของทั้งร้องเพลงมีทั้งเต้นมีทั้งดนตรีมีทั้งการแสดงคือเรียกว่าในวันนี้คือถ้าใครได้มาชมเนี่ยคือเรียกได้ว่าครบทุกรสชาติเลยก็เรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเพราะว่าวันนี้เป็นแบบว่าทุกคนเนี่ยได้มาดูสดๆพวกเราครั้งแรกด้วยทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีด้วย
I got an idea, and I know that it sounds crazy. I just wanna see you.
พี่ช่วยยืนมา
นะครับก็วันนี้เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกเราครับ เราก็แบบซ้อมกันมาก็ ทุกคนเหนื่อยเท่ากันครับ ทุกคนก็แบบทุ่มเทมากๆกับงานนี้ครับ แต่ว่าพอมาอยู่บนเวที พอมาเจอแฟนๆพอได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์พวกเราก็ได้รับกำลังใจกันมากๆเลยครับ ก็หายเหนื่อยเลยครับพร้อมที่จะลุยต่อไปครับ
จริงๆก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคนด้วยนะครับที่ได้ขึ้น stage แบบใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ได้ขึ้น มากับโบสด้วยนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็เราได้มีการทำโชว์หลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเลยครับผมแล้วก็แบบเวลาซ้อมก็ นะค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนิดนึงนะครับแต่พวกเราก็เต็มที่อย่างสุดความสามารถจริงๆแล้วก็แบบ สุดยอดจริง
สำหรับผมนะครับ ตั้งแต่ได้เข้ามาในรายการ The Brother ครับโบได้สอนเราหลาย ๆ อย่างเลย
ใช่ครับ
ทั้ง เรื่องความเป็นสุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างของโบรสติ๊กเนี่ย ใช่โบรสติ๊กเขาก็จะสิ่งแวดล้อมพวกถังขยะก็ต้องแยกให้แบบดีๆ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถรีไซเคิลได้แล้วบางอย่างมันแบบเป็นภัยต่อโลกของเราอะไรเงี้ยครับก็ต้องแยกขยะให้ดีๆครับแล้วก็สอนในเรื่องของการวางตัวใน สังคมแบบเวลาเจอสื่ออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเงี้ยครับเขาก็สอนหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็ถึงวันนี้โบรชนิสกุลจะไม่ได้มาแต่เขาก็สอนในเรื่องของ entertainer แบบดีมากเลยครับการเป็นศิลปินควรทำยังไงประมาณนี้ครับผม
โชกุนว่าโบ๊ทคนไหนใจดีสุดครับ
อุ้ย
อุ้ย
คำถามนี้
อย่างนี้ตอบ
อะไรยังไงครับ
อ๋อจริงๆถ้าตอบแบบดีๆเลยก็คือใจดีทุกคนนะครับ ก็ทุกคนอยู่เป็นครับ ทุกคนคือ take care เราแบบเท่ากันหมดเลย แล้วก็ไม่ว่าใครจะแบบมีปัญหาในเรื่องใดต่างๆเงี้ยก็สามารถปรึกษากับโบรชได้หลาย ๆ เรื่องเลยก็คือ บางทีเราแบบทำงานเราแบบเราต้องจับกลุ่มกับโบรชอย่างนี้ใช่ไหมเราแบบบางทีโบรชอยู่กลุ่มนู้นก็มาช่วยกลุ่มเราบ้างยังมีเลยอย่างนี้ครับคือหลาย ๆ ท่านก็ใจดีกับเรามากจริง ๆ ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วพวกเรามีช่องทางติดตามได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็ขอฝาก Facebook Page ก่อนเลยครับ The Brothers TH ครับผมก็คือ เพจเนี่ยคือจะมีคอยอัปเดตข่าวสารพวกเราต่างๆครับว่าวันนี้จะมีงานยังไงแต่ละคนจะทำอะไรบ้างคือคอยติดตามข่าวสารได้เลย หรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่สะดวก Facebook ก็ยังมีทั้ง Instagram เหมือนกัน The Brothers TH หรือมีอะไรอีกนะครับอินดี้ครับ
ครับผมก็นอกจาก IG กับ Facebook แล้วนะครับผมก็จะมีทางแอปพลิเคชันนะครับผม The Brothers นะครับผมแล้วก็ทาง Twitter อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ยังมี
นะครับแล้วก็จะมี YouTube ด้วยนะครับผมซึ่งเป็น YouTube Official ของ The Brothers นะครับผม ก็จะแบบปล่อย เป็นคลิปต่างๆนะครับผมอัปเดตพวกเรานะครับ แล้วก็ทาง TikTok นะครับผมก็เดี๋ยวมาเหมือนกันนะครับผม Brothers TH ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สามารถไปรับชม episode แล้วก็ไฮไลท์ daily highlight ต่างๆ ของพวกเราได้ใน LINE TV ครับผม